สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel ทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอยู่ <laughs> หน้าบ้านเนาะทุกคนเนาะ <coughs> มื้อนี้น้องตุ๊กสิไปตีข้าวหรือว่าไปปั่นเอาข้าวนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ มื้อนี้หนาวหนาวตอนเช้า 2-3 มื้อนี่แหละ บ่แม่น 2-3 มื้อแล้ว โดนแล้ว เริ่มหนาวแล้วเนาะทุกคนเนาะ เริ่มหนาวแฮงละ แบบ <sighs> หายใจก็ออกแบบเป็นอายแล้วทุกคน เริ่มหนาวแล้ว บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านพี่ๆ หนาวแล้วบ่ คอมเมนต์มาทักทายกันเด้อ นี่จะให้เบิ่งสวนผักของตุ๊ก โอ้ ผักกาด ผักบั่ว ผักชี มีครบทุกอย่างเลย ส่วนเบี้ยไม้หั้นคือเอาไปปลูกหมดละทุกคน บ่ได้กล้าเมือละ เพราะว่าช่วงนี้มันหนาว แต่ช่วงนี้มันหนาว ปลูกผักอันบั่ว แล้วก็ผักเทียมนี่งามก็ทุกคน นี่ดิ สวยมาก เฮ็ดสวนอยู่หน้าเฮือนเนาะ ปีนี้เอาข้าวแล้วก็น้องตุ๊กก็สิไปตีข้าวเอาข้าวแล้ว น้องตุ๊กก็สิไปเฮ็ดสวนคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ชีวิตประจำวันของคนที่อยู่ซำเหนือ หรือว่าหมุนเวียนไปตามฤดูกาลเนาะ คือน้องตุ๊กนี่ถ้าอยู่เฮือน น้องตุ๊กก็หยิบเครื่อง เฮ็ดของกินขาย แล้วก็หาบ้างก็ไปเฮ็ดคลิป แต่ถ้าว่าบ่เห็นลงคลิปก็คือ <laughs> อยู่เฮือน อยู่เฮือนหยิบเครื่องให้เขาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ออกพรรษาแล้วก็จะมีเครื่องดอง เครื่องดองเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย เริ่มจากน้อยๆ ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แม่พูดเฮ็ดได้กิน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย
เอาหั่งมัน
แม่เฮ็ดได้กิน
แกะลงกบ
โอ้ ไอ้เจ้าไปใส่ซอกกบมื้อวานนี้เด้อทุกคนนี่ ได้กี่โตกี่
ได้ 3 โต
30,000 โต โอ้ เอแท้เอว่า <laughs> พอโหลดอยู่เด้อทุกคน ซอกกบยากบ่จุ้ย
สุดยอดเลย มือจนฟอกเลย
โตเด้อดัน
ที่ตัวหานนะ ลงหานเลย
ตะบงหานเนาะ
ถ้าอันนั้นกระพะนั่นใส่
คนที่แพ้ตัวเมียง ถึกเลยหน่อยนึงก็โป คือน้องตุ๊กนี่บ่แพ้ตัวเมียง แต่ว่าถึกหน่อยนึงคือโปเลย ก็คนแพ้ตัวเมียง <laughs> มื้อนั้นถึกตัวต่อดัน อยู่มือนี่ ข้อมือนี่ทุกคน เห็นบ่ ยังลื่นตีนตะหมูมา <laughs> ตุยก็ตีนตะหมูมา ความว่า
มันขามก็กินเลยครับ
ฮะ
มันขามก็กินเลย
มะขามตุกิน ออกสีหมู
สุดยอดเลย เดี๋ยวเราสิไป ซอกซื้อห้ำเกือบหมูก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิไป
อ่ะจะมีสุภาพ
ปั้นเอาข้าวมาเฮือนข้าวไก่หน่อยมาเฮือนเนาะทุกคน มื้อที่ชาวนาทุกคนรอคอย
เออ
เนิมคือมื้อนี้นั่นเองบ่แม่นแต่ชาวนารอคอยนะน้องตุ๊กก็รอคอย เอาข้าวแล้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 วเหือมันแล้วแล้วแล้ว
เฮ็ดเอาข่าวก็มากินอยู่กูอยู่น้องอ่ะเลย
ปั้นอันนั้นน่ะ
เออ
มันบ่เฮ็ดทุกเดือดบ่หมอกบ่
อ้าว คือเฮ็ดยังไง
กินอยู่กันหน้า
อยู่หนองมันครับ มีที่กิน
แต่ถ้าเอาเราแต่เอาเรา
ไปเลย let's go ทุกคน
นี่โลกอยู่
เราจะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาหวัดน้องแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้องละจ้า มื้อนี้หลายคนเลยไป เอาข้าวเรือไปปั้นเอาข้าวนั่นเองเนาะทุกคน ถ้าบ่เอามื้อนี้ก็คือยานว่าฝน เพราะว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศเพิ่นว่า สิฝนเนาะทุกคนเนาะนี่แม่ฟุดเกือหมู โอ้ยานคนไปหมูตัวนี้
โอ้โหเราสักยาสุมือ
เดี๋ยวให้เบิ่งวิวบรรยากาศ อยู่หนองเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีทุกคน อากาศดี เริ่มแดดละ เมื่อกี้มายัง มีน้ำหมอกอยู่ <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลย อากาศสดชื่นเย็นๆ แสงแดดส่องมาแล้วก็แบบอุ่นๆ เนี่ยทุกคน บรรยากาศดีมากเลย อากาศดี เบิ่งต้นมะฟดลูก โอ้ แม่เป็นละมะฟดเนี่ย จับเกลือแล้วเนี่ย
เพื่อนเหรอมันแท้จากเอามา
จับเกลือแล้วเนี่ย อืม อืม เป็นหลายๆ อ่ะ ทุกคนเห็นบ่เป็นพวง สักมื้อเดี๋ยวสิตำให้กินเด้อ <laughs> ตำให้กินเด้อ ตำบักฟด คือจะอร่อย ตำบักฟดใส่ขิง เอาผักกาดหวานกับ อู้ แซ่บ คิดแต่เรื่องกิน <laughs> ไป ของหมู ของงัว อีพ่อเฮ็ดตูบเมือเนาะทุกคน เพิ่มตรงนั้นลงมา จากเมื่อก่อนจะเป็นคันไดขึ้นทางนี้เนาะ จะขึ้นอ้อมไปทางหลังเดี๋ยวนี้นะ อันนี้คือหนอง พ่อจะย้ายมาอยู่หนองถาวรแล้วเด้อทุกคน <laughs> มีบรรยากาศดี อากาศดีมาก มื้อนี้เฮาสิไปเอาข้าว ขอพักแดดนิดนึงก่อน ไปพักแดดหน่อยนึงก่อน ให้ข้าวแห้งจากอันแบบมันอื่นน้ำหมอกก่อนเนาะทุกคน แล้วเฮาก็จึงไปเอา ปิดประตูก่อนเด้อทุกคนเด้อ
เฮ็ดหน่วยเฮ็ดได้เกื้อเลย
ทุกคน สวนผักอีพ่ออยู่หนอง เฮ็ดแนวนี้เนาะ ตัวไก่จึงบ่เคลีย
เอาแล้วก็มีเหล็กไล่
แต่ว่าตัวไก่ก็บ่หื้อออก บ่หื้อออกจากนี้ บรรยากาศดีมากเลย ทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาฮอดนาแล้วเด้อ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้มีคนมาซอยเฮาบ่ เป็นมื้อวันการแน่เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็หลายๆ คนก็เอาข้าวมื้อนี้แน่ ก็อาจจะเอาพร้อมเดียวหั้นน่ะ อาจจะบ่ได้มีคนหลายปานใด เพื่อสิมาแบกข้าวซอยเฮาเนาะจุ้ยเนาะ
แบกก็แบก
แบกเองโลด จักพาดเข่า หัวรถไถ <sighs> คนเขิงโลกมาเด้อทุกคนเด้อ สู้ๆ เนี่ยทุกคน เกียมสถานที่ตี เหยียบเตาเฟืองลง ดินยังสุ่มอยู่ หน้าเบื่อม หน้าบ่แห้ง ทุกคนเดี๋ยวขอจัดสถานที่ เอาอันตอเฟืองลงเอาแพรมาปูเนาะทุกคนเนาะ สอบบอนตีเขาก่อนหรือว่าบอนปั้นเขา ทุกคน อันนี้คือการตีเขาแบบโบราณเนาะทุกคนเนาะ สมัยก่อนคือ ตอนบ่มีจักรกะตีแบบนี้เลยทุกคน เอามือ มีเครื่องมือแบบ เอาไม้เอาเสือกแล้วก็หัดเขาแล้วก็ฟาดเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กสิโซ่มาเบิ่ง
เตะนะ
กินข้าวเด้อมีอรรถกบซุปผักเนาะ
เป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้า จะเจอกันให้
ต้มเป็ดขาเป็ดอีพออีกแล้ว
หน้ามีหน้าตายน้ำหน้ากันเดี๋ยว
ยอมเลยเนาะ
เดี๋ยวเรา
เอาผัก
ข้ามาหรือแป้งมันกินเหล้าครับ
กินเดี๋ยวเนาะที่เนาะขามาเนาะ กินเนื้อเนาะเราเนาะ
กินเบียร์ไหม
อันบ่มือนะ
กินเบียร์จังยากนะหมอ
เราใจเหี่ยวเนี่ย
หานเคิงบ่ อันเดอร์ก็คือใจก็หานเคิงได้บ่แม่เนาะ
หานเคิงหานเคิง
เราลูกสนวมไปเจ็บตัวถึง
แซ่บ
จิบ่จิ
จางเกลือเฮ็ดแจ่วให้หรือบ่
โตเนี่ยกันเอาจะขันมือเรา
เอารสกบ
คำนกเจ็บเนาะ เจ็บแล้ว โอ้ไก่ไผ่
เอาชุดจุ่มมาแม่
แบบเป้าเก่าแล้ว สิบเป้ายังเป็นเนื้อ
สมมุติ
แบบเจ้าเป้าเขามันหักสะสมนั่นฮะ
ทุกคนมาเด้อ กินข้าวเด้อ
ข้างมัน
ข้าวบ้าน
โง่แล้วนะ ตัวทึกดำอะ มึงคือคึมๆ เนาะ
บ่รู้มันเกี่ยวหรือมันตีนนี่
เขา
ฮู้ ทุกคน มืดซีบ เมือเฮือนเด้อ บัดนี้เด้อ แล้วละเด้อ
เป็นหัว
น้ำกลนมันไปวะเนี่ย
มันสิตกทางนี้นี่ ตีนมันเอาไปทางเนินนี่
มืดเลยเนาะ โอ้ ทุกคน นั่นนี่แหละ รถวีโก้บ่มีตา <laughs> ได้เสื้อแบตโทรศัพท์เนาะ พอมีแต่วีโก้เนาะ ตาบ่มีเนาะ ทุกคนมื้อวานนี่กลับมาเฮือนคือแบบมืดเลยค่ำเลยก็น้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ปิดคลิปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนเช้านี่ก็สบายดีตอนเช้ามาทุกคนเด้อทุกคน เฮ้ยเมื่อยแฮงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อหันแม่นเฮาจะบ่พาวปานนี้เนาะเอาข้าวเนาะ ก็จะมีหลายคนมาช่วยเนาะแต่ว่าปีนี้คือมันน้อยคนแด่แล้วก็อีกอย่างก็คนก็เอามื้อเดียวกันหลายหลายเนาะย้านฝนตกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกอยู่ว่าฝนมื้อวันศุกร์แต่ว่าตอนเช้าวันศุกร์นี้ก็แดดอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ได้ข้าวมาแล้วก็เอามาตากเนาะทุกคนอันนี้คือข้าว แจ้เพิ่นหรือว่าข้าวอัน ข้าวที่แบบเฮาตีแล้วมันคงค้างอยู่กับฟืนหั้นนะทุกคน พื้นหรือว่าแพที่เฮาฮ้องอันเครื่องปั้นข้าวหั้นนะเพิ่นก็เลยเอิ้นข้าวแจ้พื้นเนาะทุกคนเนาะก็เลยเอามาตากแบบนี้แล้วสิเอาไปสีเนาะ สีข้าวมือเนาะมากินทุกคนสีขาวสีขาวเอามานำ <laughs> ทุกคนนี่แหละทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กขอ อะไรคะคุณเธอ
เอาเงินมาให้ค่าดอกไม้ค่ะ
เหรอเหรอเหรอ
ฉันลืมค่ะ
ขอบใจเด้อ
บ่เป็นหยัง ถ้าลืม
เฮ้ย เฮ้ยอีเมลไว้ก่อนฉันจะมาเอาสินฉันจะมาเอาเงิน
เออ
ขอบใจนะ
ดีดี
อ้ายตาเข่า เฮ้ย แดดแล้วบ่อยากขนาดปานเด้อ มื้อนี้ก็สิอยู่เรือนแล้วก็ตากข้าวนี่หรือว่าบางทีก็สิออกไปเล่นนำหมู่เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ ถ้ามีศีลก็หยิบศีลหั้นแหละแต่ว่าถ้าบ่มีเวียกหยังก็ ออกไปเที่ยวกับหมู่ <laughs> ออกไปถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็เอาข้าวมาฮอดเรือนแล้วเด้อก็ได้ทั้งหมด26เป่าเนาะทุกคนเนาะ26เป่าข้าวลีบ <laughs> ปีนี้ข้าวหายเนาะทุกคนเนาะบ่งามบ่งามคือปีกายปีกายฮักได้บ่หลายแต่ว่าข้าวงามหลายเนาะทุกคนเป็นข้าวแบบ บ่มีข้าวลีบเลย บ่มีข้าวลีบหรือว่าบ่มีข้าวอันนั้นแบบมันหมากดีเนาะทุกคนเนาะ ก็ ปีนี้แต่ว่าได้หลายอยู่แต่ว่าส่วนหลายเป็นข้าวลีบ ข้าวลีบหลายเพราะว่ามันโหมันตายหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นบางปีบางปีนี่ก็ มีขึ้นมีลงเนาะทุกคนแต่ปีนี้ก็คือ ได้26เป่าครึ่ง อีกครึ่งเอาไว้เกลือไก่ <laughs> อีกครึ่งเอาไว้เกลือไก่แล้ว ตากตัวนี้คือ3เป่าเด้อทุกคนเด้อ ตากนี้3เป่าแล้วก็ สิเอาไปสี ซีมข้าวเมอ ซีมข้าวเมอแล้วเฮาก็สิมาย้ายคนที่เฮ็ดนาช่วยเฮาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาข่าวเพิ่นว่า เออ ข้าวเมอฮอดละเด้อซี้นะ มื้อวานนี้พ่อเอิ้นเอาค้อนข้าวกลับเมือเฮือนนำ ข้าวค้อน ข้าวน้ำซ้ำปลาเมือเฮือน เมือยาวนำเด้อว่าซั่น <laughs> ก็บ่ได้ถ่ายรายละเอียดเนาะ เพราะว่าคนน้อยได้เฮ็ดเวียกหลาย มันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป อาจจะได้ถ่ายเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนเบิ่งแบบบ่เต็มที่หั้นนะทุกคน กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องตุ๊กเด้อทุกคนเด้อ ถึงว่าคลิปอาจจะบ่สมบูรณ์ปานใด หรือว่าคลิปอาจจะน้อย หรือว่าอาจมันบ่ค่อยมีคนเนาะทุกคนเนาะ มันบ่มีคนงาน ก็เฮ็ดให้เฮาแบบ อัน เครื่องของเฮาหั้นนะ แบบเฮาบ่มีเวลาถ่ายคลิป เฮาคือเร่งเอาข้าว บ่หื้อฟ้ามืดก็ยังมืดเลยทุกคน มืดจนฮอด 6 โมง 6 โมง 6 โมงออกจากป่ามา ออกจากทุ่งนาหั้นมา มาฮอดเฮือนคือ 7 โมงครึ่ง มาซะพอดีมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่คนที่ไปซ่อย ซ่อยแบกข้าว ซ่อยอันขนข้าวมาเฮือนหั้นกินก็ดึกเติบ แล้วก็น้องตุ๊กก็เมี้ยนเครื่องเมี้ยนอันเดิน แล้วก็ไปนอนเนาะทุกคนเนาะ ตื่นเช้ามาล้างถ้วยล้างบวงก็มาตากข้าวนี่เนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย